สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันภัยให้คุณเต็มกว่าทั้งความคุ้มครองและใจ
มาพบกับ Mango Time ในช่วงเวลา 11 นาฬิกากับผมคมนพรัตน์นะครับเกาะติดความเคลื่อนไหวของแวดวงบันเทิงทั้งไทยและก็ต่างประเทศครับ มาที่ข่าวแรกกันก่อนครับ เป็นเรื่องราวของแวดวงหนังสือนะครับ หลายคนอาจจะคุ้นชินนะครับกับคำที่บอกว่าพัฒนาการของมนุษย์นั้นเกิดขึ้นมาจากลิงนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีหนังสือแปลเล่มใหม่ของไทยที่ชื่อเรื่องว่าในคนมีปลาในขามีครีบนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมนุษย์นั้นมีพัฒนาการมาจากปลาครับ
Your Inner Fish เป็นหนังสือของนีล ชูบิน ศาสตราจารย์ชื่อดังด้านสาขากายวิภาคที่ขายดีถล่มทลายมาแล้วทั่วอเมริกายุโรปและเอเชีย โดยเนื้อหาในหนังสือพูดถึงที่มาของบรรพบุรุษของมนุษย์ที่มีความเกี่ยวพันกับปลา และแง่มุมต่างๆทางวิทยาศาสตร์ที่เราไม่เคยรู้และก็คาดไม่ถึงมาก่อน โดยในส่วนของหนังสือแปลเล่มนี้ที่พิมพ์ออกมาเพื่อจำหน่ายเป็นภาษาไทยแล้วนั้น ได้ชื่อว่าในคนมีปลาในขามีครีบ ที่ได้แทนไทยประเสริฐกุล นักเขียนหนุ่มบุคลิกสบายๆที่มีสไตล์เฉพาะตัว มาแปลเนื้อหาทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้ค่ะ ซึ่งแทนไทยเองเขาก็บอกนะคะว่า หนังสือเล่มนี้ตั้งใจให้หลายๆ คนเข้าถึงความเป็นวิทยาศาสตร์ ที่สามารถหาคำตอบแล้วก็อ้างอิงเรื่องราวต่างๆ ได้จริงจากหนังสือเล่มนี้ด้วยค่ะ
ในวงการหนังสือของประเทศไทยอะนะคะสิ่งที่ขาดหายไปจากชั้นเลยก็คือแนวเขาเรียกว่า popular science วิทยาศาสตร์มวลชนเพื่อประชาชนอะไรอย่างเนี้ยค่ะเพราะส่วนใหญ่จะเป็นตำราหรืออะไรที่อ่านยากๆ ทีนี้หนังสือเล่มนี้ดังมาจาก ฝั่งโลกตะวันตกมาแล้วนะคะ กว่าเราจะมีสองขาสองแขนหน้าตาแบบนี้เนี่ยนะผ่านวิวัฒนาการอะไรมาบ้าง ซึ่งฟังแค่นี้มันอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่ แต่คนเขียนคือนีลชูบินเนี่ยเขาเขียนจากประสบการณ์ของการขุดค้นฟอสซิลซากดึกดำบรรพ์ต่างๆ แล้วก็อาศัยการประติดประต่อเหมือนเชอร์ล็อกโฮมทางโบราณชีววิทยานะคะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องน่าสนใจมาก เพราะว่า เราพูดถึงการรู้จักตัวเองเนี่ย เรามักจะไม่ค่อยคิดถึงว่าแล้วร่างกายล่ะเป็นยังไงใช่ไหม
ย้อนประวัติของมนุษย์นะครับว่าเริ่มจากปลาเนี่ยเรามีส่วนที่เป็นร่างกายของเรามาจากสัตว์ประเภทไหนบ้าง แล้วมันเปลี่ยนแปลงตลอดประวัติศาสตร์การวิวัฒนาการของประวัติศาสตร์มาได้ยังไงบ้าง นะครับผมก็พี่แทนก็พี่ชายผมเป็นคนแปลครับเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากครับมีอยู่ที่บ้าน2เล่มครับเดี๋ยวจะอ่านสักเล่มหนึ่งนะฮะลองเปิดไปบทหนึ่งคร่าวๆก็เป็นหนังสือที่ ไม่ได้เรียกว่าอ่านง่ายมากนักแต่ว่ามีความน่าสนใจในตัวเนื้อหาอยู่ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่ก็อ่านได้ครับผมไม่ใช่หนังสือสำหรับวัยรุ่นโดยเฉพาะนะครับเรื่องนี้
ได้ทั้งคุณแม่แล้วก็น้องชายมาร่วมแสดงความยินดีกับหนังสือเล่มนี้ด้วยน่าอิจฉาจริงๆเลยนะคะและสำหรับใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้ก็ลองไปหาซื้อมาอ่านกันดูได้ค่ะเพราะเขายังได้พูดถึงเรื่องราวที่เชื่อมโยงความลึกซึ้งระหว่างมนุษย์กับสรรพสัตว์ต่างๆได้อย่างน่าสนใจมากเลยทีเดียวประเสริฐพันธ์สุจริตไทยถ่ายภาพกนกวรรณมณีแสงสาคร MangoTV รายงานค่ะ
เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่น่าอ่านในช่วงนี้นะครับก็คงจะต้องไปดูกันที่ร้านหนังสือนะครับว่าจะมีการวางแผงเมื่อไหร่จากแวดวงหนังสือนะครับเราจะเข้าไปสู่แวดวงของภาพยนตร์กันบ้างครับสำหรับดารารุ่นใหญ่อย่างไมเคิลดักลาสนะครับตอนนี้เขาอายุ 66 ปีแล้วหลายคนคงทราบข่าวว่าตอนนี้เขาป่วยด้วยโรคมะเร็งที่ลำคอนะครับแต่ว่าในเดือนมกราคมนี้ไมเคิลดักลาสจะเข้าไปตรวจเช็คร่างกายอีกครั้งและถ้าร่างกายเขากลับมาแข็งแรงนะครับเขาก็จะกลับมารับบทใหม่ในภาพยนตร์เรื่องใหม่ด้วยครับ
Besides 22 years,
ไมเคิล ดักลาสให้สัมภาษณ์
the loss of a lot of money,
กับ Hollywood Reporter ว่า เขาจะแสดงภาพยนตร์เรื่อง
because if you remember the last picture, he got busted.
Liberance ที่กำกับโดยสตีเวน โซเด เบิร์ก
And I think the way Oliver figured it,
ซึ่ง ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเริ่มถ่ายทำ
probably through appeals, probably stayed out
ในเดือน พฤษภาคม หรือเดือน มิถุนายน
of jail for about 5 years,
ไมเคิลดักลาสยังบอกด้วยว่าการวินิจฉัยโรค มะเร็ง
and then did 8 years
ทำให้เขาใกล้ชิดกับพ่อเคิร์ก ดักลาส มากขึ้น
in federal penitentiary.
การเจ็บป่วยทำให้ เขา ได้รู้แล้วว่าครอบครัวคืออะไร
So that gets him out around 2-1, 201 without
เมื่อเร็วๆนี้ดักลาสยัง ได้รับการกระทบกระเทือนจากเรื่องอื่นๆด้วย
any money, cannot trade,
อย่างอดีตภรรยาไดแอนดรา ดักลาสที่
has lost his son,
ฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูเพิ่มเติม
drug overdose.
และลูกชายของเขาก็ถูกตั้งข้อหาใช้ยาเสพติด ไมเคิล ดัก ลาสคว้า2รางวัลออสการ์จากเรื่อง
So it's sort of a fresh start.
One Flew Over the Cuckoo's Nest
And his only daughter,
ที่เขาเป็นผู้อำนวยการสร้าง
he's divorced, separated.
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือ
From the director of Platoon, the next battle
Wall Street ใน ปี 2530 ในฐานะ
is in the greatest jungle of them all,
ดารานำชายยอดเยี่ยมจากบทของก อร์ดอนเกกโกนักลงทุนในตลาด
Wall Street.
หุ้น Wall Street
We're going down the drain, okay? The stock is plummeting. When it hits 18, buy it all.
เป็นอีกหนึ่งดารานะครับที่เวียนว่ายอยู่ในแวดวงฮอลลีวูดมายาวนานครับตั้งแต่รุ่นพ่อเคิร์กดักลาสกันเลยทีเดียวแล้วก็ส่งต่อมาจนถึงไมเคิลดักลาสก็คงต้องให้กำลังใจเขาในการที่จะตรวจเช็คอาการของมะเร็งในลำคอนะครับว่าจะหายขาดไปเลยหรือไม่นะครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดในช่วงเวลาของ Mango Time 11 นาฬิกาช่วงนี้กับผมคมนพรัตน์กลับมาพบกับ Mango Time ช่วงหน้า 13 นาฬิกาครับ
ท่านมีพระวรกายมีพลานามัยที่แข็งแรงนะครับแล้วก็อยู่เป็น
เหนือฟ้ายังม
มิ่งขวัญีเป็นร่มโพร่มไทรนะครับกับประชาชน
ฟ้าเหนือราชามีองค์ราชัน
คนไทยไปนานๆนะครับขอทรงพระเจริญครับ
ผู้อดทน ทุ่มเทบากบัน เติมความฝันให้แผ่นดินควานทอง เนื้อดินทั่วทินไปถึง พอเป็นที่พึ่งของไทยทั้งพ้อง